สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ วันนี้ผมจักริดนะครับ จากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ อันนี้ก็ จะพามาดู ของดีที่อยู่ในขวดนี้นะครับ หลังจากที่ผมใช้บริการเข้าไป จนจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อมาเติมอีก <laughs> นะครับ ก็จะแนะนำนะครับ สมุนไพรนะครับ สมุนไพรดอง ดูทุ่ง สมุนไพรดองหรือต้มนะครับ ดูทุ่งคุณจักริดสูตรเตียงพังนะครับ สูตรเตียงพังอันลือลั่นนะครับ สูตรนี้ขายดีมากครับ มีคนเอาไปใช้แล้วก็ประทับใจหลายคนนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้มีเวลาแนะนำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้ฟังนะครับ จริงๆสมุนไพรชุดนี้นะครับ เป็นสมุนไพรดองที่ มีตัวสมุนไพรหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 กลุ่มนะครับ 3-4 กลุ่มนะครับ ที่แบ่งเป็นชุดของสรรพคุณของเขานะครับ ในกลุ่มแรกนะครับ ก็จะให้ดูก็คือจะมีนะครับ กลุ่มแรกก็จะมีดูทุ่งแห้งนะครับ ดูทุ่งแห้งกลาวเครือแดง ยอทุ่งนะครับ ปลาไหลเผือก เม่าเหล็ก กวางตูดแฉะนะครับ เม่าเหล็กบางทีบางครั้งก็อาจจะใส่กลาวเครือดำลงไปแทนนะครับ เพราะว่ากลาวเครือดำฤทธิ์แรงมาก แรงกว่ากลาวเครือแดง แล้วผมรู้สึกว่ากลาวเครือดำ มันจะ ได้ผลดี ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ผมก็เลยถอด บางทีผมก็ถอดเม่าเหล็กออกนะครับ ทีนี้ สมุนไพรหลักนะครับ6ตัวเนี่ยก็จะมีสรรพคุณนะครับ ในการเพิ่มกำหนัดนะกระตุ้นความต้องการทางเพศนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศผู้ชายนะครับบำรุงกำลังนะครับ เป็นหลักเลย ต่อไปสมุนไพรรองนะครับ สมุนไพรรองก็อย่างที่เห็นนะครับ มีเถาตำลึงเสี้ยวแดง โสมไทยนะครับ เถาวันเปรียง อบเชยเถา หรือว่ายารากหอมนะครับ กระพังโหม หรือว่าตดหมูตดหมานะครับ ม้ากระทืบโลง อ้อยสามสวน กำลังวัวเถลิง ไทยสงนะครับ ไทยสงนี่ก็จะเป็นส่วนหัวใต้ดินนะครับ เราฝานแล้วมันจะหอมๆ แล้วก็ชะเอมไทยนะครับ หลายคนบอกชะเอมไทยกับอ้อยสามสวนมันอันเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วมันต่างกันอยู่นะครับ ในเรื่องของรสชาติแล้วก็ลักษณะ ผมก็สั่งจากครูบาอาจารย์ที่สระแก้วมานะครับนี่ โสมป่านะครับ ทองพันดุล อันนี้ขุดเองนะครับในพื้นที่ สรรพคุณของสมุนไพรรองนะครับ ก็จะเน้นเกี่ยวกับบำรุงกำหนัดนะครับ เป็นตำรับสูตรสู้เมียนะครับ เป็นหลักแล้วก็จะมีส่วนที่บำรุงกำลังเสริมไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปสมุนไพรเสริมนะครับ สมุนไพรเสริมนี่ก็เป็นตัวที่จะมาเพิ่มฤทธิ์นะครับ แล้วก็บำรุงกำลังแล้วก็กระตุ้นสรรพคุณ ในเรื่องทางเพศนะครับ ของสมุนไพรชุดนี้นะครับ ก็จะมีหัวกลิ้งกลางดง หัวกลิ้งกลางดงนี่ก็จะเป็นหัวใต้ดินนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู หัวใต้ดิน ไม่ใช่หัวบนดินนะครับ หัวใต้ดินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นหัวใหญ่แล้วก็มีขนนะครับ ขนเยอะนี่คือหัวกลิ้งกลางดงนะครับ ต่อไปก็ กลิ้งกลางดงเสร็จนะครับ ก็จะมีช้างน้าวนะครับ ช้างน้าวหรือว่ากำลังช้างสารนะครับ เปลือกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีกำแพง7ชั้นนะครับ โดไม่รู้ล้มนะครับ โดไม่รู้ล้มบางทีผมก็ใช้ดอก บางทีก็ใช้ทั้งต้นทั้งรากนะครับ กำลังเลือดม้านะครับพญาช้างดำ กำลังควายถึกนะครับ32ประดงแส้ม้าทลายโลงเถาเอ็นอ่อน บักหมอสุกนะครับ อันนี้หายากมากนะครับ ได้มาจาก กุมภวาปีที่เดียวเลยนะครับ แล้วก็เจตพังคีกระเจียนเถาวัลย์เหล็กเถาวัลย์เหล็กหรือว่าลางแดงนะครับ อันนี้ก็สมุนไพรเสริมก็จะเป็นตัวเสริมสรรพคุณของสมุนไพรหลักกับรองนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสมุนไพรอื่นนะครับ ก็มีลำไยอบแห้งนะครับ ดอกคำฝอย อบเชยโป๊ยกั๊กกานพลูไอ้พวกนี้จะปรับกลิ่นปรับรสนะครับ แล้วก็ปรับพวกความ smooth ของสรรพคุณยานะครับ แล้วก็จะมีห่อสะพายควายเพิ่มขึ้นมา ห่อสะพายควายนี้ออกสีเหลืองๆนะครับ หอมๆนะครับสรรพคุณของสมุนไพรชุดนี้นะครับ ที่ผมเขียนไว้เลยก็คือลำใหญ่ อันนี้มันช่วยเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ แข็งตัวดี อันนี้ก็คือช่วยกระตุ้นกำหนัด เพิ่มความต้องการทางเพศนะครับ ไวทอง เตะปิ๊บไม่ดังนะครับ นกเขาไม่ขันเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็เพิ่มความต้องการทางเพศนะครับ สรุปเป็นข้อก็คือเพิ่มขนาดบำรุงกำหนัด ช่วยการแข็งตัว บำรุงร่างกายผิวพรรณอันนี้ก็ได้จากสรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับ ที่เราเอาไปดองมันก็จะมีสารของดู่ทุ่งมามันช่วยกระจายเลือดลมให้เราหน้าตาผิวพรรณดูเปล่งปลั่งนะครับ ความต้องการทางเพศเพิ่มนะครับ การไหลเวียนของเลือดอันนี้ได้แน่ๆการไหลเวียนของเลือดนะครับ พวกเกาต์นะครับ พวกเกาต์นี่ก็ได้นะครับ ช่วยบำบัดเกาต์แล้วก็ ที่ไม่ได้ลงไว้ก็จะมีอีกอันหนึ่งคือต่อมลูกหมากนะครับ หลายคนเป็นต่อมลูกหมากเยี่ยวขัดๆนะครับ เดินขัดๆเนี่ยบอกว่ากินแล้วรู้สึกดีรู้สึกโอเคขึ้นนะครับเขาว่ามาผมก็ว่าตามแต่ผมลองกินดูนะกินเอง ผมก็ว่ามันดีนะอย่างแรกเลยที่เห็นเบาเนื้อเบาตัวนะครับ แล้วก็มันดึงดังดีนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ ในการใช้งานก็ ดองเหล้า 2-4 ขวดนะครับ ถุงนี้นะครับ ถุงนี้ก็หนักประมาณ300 กรัมนะครับ ดองเหล้า 2-4 ขวด ดองให้ได้สัก 15 วันขึ้นไปนะครับ ในการกินก็กินก่อนอาหารนะครับ ครั้งละครึ่งเป๊กเช้าเย็นนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีบำรุงกำหนัดบำรุงความต้องการบำรุงทางเพศบำรุงหลายๆ อย่างเลือดลมเนี่ย กินก่อนนอนนะครับ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จิบน้ำอุ่นตามสัก ครึ่งแก้วนะครับ สัก1แก้วชาเรานะครับ ก็จะโอเคนะครับผม สามารถดองซ้ำได้ประมาณ 2-3 รอบนะครับ แต่ว่าในการดองรอบ 2 รอบ 3 อาจจะต้องเพิ่มเวลาหน่อยนะครับ จริงๆที่ลงไว้ว่าให้ดอง 15 วันเนี่ย ถ้าเราดองได้สักเป็นเดือน 2 เดือนยิ่งดีนะครับ กลิ่นเหล้ากลิ่นแอลกอฮอล์จะหายไปเกือบหมด แล้วก็จะมีกลิ่นสมุนไพรหอมนะครับ เนื้อของสมุนเนื้อของที่สะอาดน้ำดองที่ได้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ สีออก เหลืองๆแดงๆอำพัน รสชาติก็หอมนะครับ แต่ว่าในการดองก็หลายคนอาจจะติดที่รสขมนะครับมันมีรสขมแล้วก็เฝื่อนนิดนึง แต่ถ้าเราดองไปสัก15วัน20วันเนี่ยรสเฝื่อนนี่ก็จะหายไปนะครับทุกท่านอันนี้ ประสบการณ์ผมโดยตรงเลยแต่ว่ารสขมยังมีอยู่เพราะว่ามันมีปลาไหลเผือกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้ดองร่วมกับน้ำผึ้งนะครับก็จะดีมากๆ บำรุงดีนะครับเบาตัวอย่างแรกเบาตัวดีแก้ปวดเมื่อยนะครับคึกคักดีด้วย แล้วก็มาดูนะครับข้างในนะครับพอจะมองเห็น ก็จะมีพวกอันนี้ก็ดูทุ่งนะครับอันนี้ก็ ชะเอมอบเชยนะครับ อันนี้ก็ กาวเครือดำกาวเครือแดงนะครับ อันเหลืองๆนี่ก็ช้างน้าวนะครับอันนี้ก็ กำลังควายถึก อันนี้ก็กำลังวัวเถลิง ใบนี้ก็จะเป็น อะไรนะไอโดไม่รู้ล้มครับไอที่เป็นท่อนๆนี้ก็จะเป็น เถาวัลย์เปรียงนะครับเถาวัลย์เปรียง หลายอันอยู่ อย่างนี้ก็อ้อยสามสวนนะครับ อันนี้เป็นห่อสะพายควาย ไอที่เป็นขาวๆวงๆนี้ก็คือ ตดหมูตดหมานะครับ อันที่เป็นเส้นๆนี้ก็คือช้างดำพญาช้างดำนะครับ อันที่เป็นแท่งขาวๆนี่ก็จะเป็นส่วนของรากไทยสงนะครับ ก็มีหลายอันอยู่เนาะปนกันดูก้นมันที่เป็นผงๆฝุ่นๆนี่ไม่ใช่ฝุ่น ขี้ดินนะครับเป็นฝุ่นของใบกระพังโหม แล้วก็ใบอบเชยนะครับที่ผมอบเชยเถานะครับ หรือว่ายารากหอมนะครับเอาใบแห้งใส่ลงไปด้วยนะครับ มีอะไรอีก ที่พอจะมองเห็นอันนี้ก็เป็นลำไยอบแห้งนะครับนี่มองเห็นนี่ นะครับ อันนี้ก็ ตำลึงนะครับนี่มีเถาตำลึง ในลงไว้นะตำลึง เถาตำลึง ก็หลายอันนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณเกือบ32ตัวนะครับ การทำสมุนไพรชุดนี้ไม่ได้ยากที่การ เข้าตำรับนะครับมันยากในการหาในการเตรียมนะครับมันเยอะสมุนไพรเยอะ แต่ว่าพอเราดองเสร็จนะครับเราดองเสร็จเนี่ยหลังจากที่สมุนไพรมันกินแอลกอฮอล์ มันอยู่ตัวแล้วมันขยายออกมาแล้วเนี่ย มันมีกลิ่นหอมนะครับรสชาติก็โอเคนะครับกินบำรุงนะครับไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนกินเหล้านะครับแต่ว่าอยากให้ลองกินดูยาดอง นะครับยาดอง ยาสมุนไพรต้ม ดองต้มดูทุ่งคุณจักริดสูตรเตียงพังนะครับเบอร์โทรผมก็เบอร์นี้นะครับ สนใจก็ทักมาลองดูนะครับ มีขายอยู่ใน เพจนะครับในไลน์ผมก็มีนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับเนี่ยบันทึกแล้วมันจะขึ้นแล้วก็ทักมานะครับหรือว่าใน Lazada Shopee ผมก็มีขายอยู่นะครับ แต่ผมขายห่อนี้200 บาทนะครับ เห็นมีไม่รู้เจ้าไหนมาก๊อปรูปผมไปขาย ตั้งหลาย600-700นะ <laughs> ก็ไม่ว่านะครับ ถ้าสงสัยก็โทรมานะครับนี่เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ที่ขายอยู่ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ